สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษหน่อย เอาจริงๆ เคยทำคลิปแนวนี้ไว้ในช่องนะครับ ไปหาดูได้เลยใน playlist แล็กน่ารู้นะ อ่ะ เข้าเรื่องกัน พอดีมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ ชื่อว่า รูเบอร์ถึง เขาได้ทำคลิปคล้ายๆกับเพลงเปิดอนิเมะ โอ พี หรือ Preview อะไรประมาณเนี้ย เป็น part ของ BIO LAB มาครับ ผมก็นั่งดูแล้วคิดในใจว่าเย็ดเข้ถ้าแม่งทำเป็นการ์ตูนนี่คงแบบโคตรของโคตรน่าดูอะแล้วมันก็เกิดไอเดียขึ้นมาครับ ผมได้เคยอ่านบทความของปู่ซิกมามานานแล้วแหละ ลองไปหาอ่านกันได้นะครับ ลิงก์เพจแกเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลย ซึ่งปู่แกจะทำบทความเป็น story ของโลก RO เนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะพวกแบบการ์ดเฮม มอลล็อกซาตานมอลล็อกอะไรเงี้ย หลาย part หลายตอนเลย สายอ่านเนี่ยบอกเลยฟินแน่ แต่วันนี้ครับผมเอามาย่อยให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ BIO LAB ถ้าใครไม่ชอบอ่านถือว่านี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ M A R G เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ เรื่องย่อของ BIO LAB เนี่ยต้องเท้าความก่อนนะครับว่าในโลก RO เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม รัฐด้วยกันครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ลูนมิดการ์ด สอง อารูนาเฟล สาม สวอตวาล ซึ่งไอ้สามอาณาจักรเนี่ยมันไม่กินเส้นกันครับ อันนี้คือขอปฐมนิเทศก่อนเลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่อินครับ อ่ะ มาที่ลูนมิดการ์ด ลูนมิดการ์ดเนี่ยก็คือพอนเทล่า ปายอน กิฟเฟน มอลล็อก จะเป็นธีมเกี่ยวกับคล้ายๆต่างโลกอ่ะ เป็นมีนักผจญภัยอะไรพวกนี้ครับ ส่วนที่สองเนี่ยอาณาจักรที่สองเนี่ยก็คือสวอตวาลครับ เป็นรัฐแห่งเครื่องจักรครับ อ่า ถ้าพูดให้เห็นภาพนะ มันคือยุโรปยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ปลายศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า อะไรประมาณนี้เลย เมืองหลักๆเนี่ยก็จะมีอินบอท อินบิท ไลทาเซน อะไรประมาณนี้ครับ และไอจูปิลอสเนี่ยจริงๆมันเคยเป็นเมืองหลวงของรัฐนี้ด้วยนะ แต่ว่าไอเศษเสี้ยวหัวใจยิมเมอร์ที่เป็นร่างทดลองอ่ะมันพังเมืองมันเลยระเบิดตุ้ม อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูในช่องเอาละกันไอ้พวกเนี้ย ส่วนอาณาจักรต่อมาครับก็คืออารูนาเฟล อารูนาเฟลเนี่ยคล้ายๆกับวาติกันครับ ก็คือนับถือเทพองค์เดียว เทพีเฟย่านั่นเอง อาณาจักรหนึ่งเนี่ยแฟนตาซี อีกอาณาจักรหนึ่งก็เครื่องจักร ส่วนอีกอาณาจักรหนึ่งก็เป็นศาสนาลัทธิ มันเลยไม่กินเส้นกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการปะทะกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา โอเค ปฐมนิเทศกันพอแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เรื่องของ BIO LAB ต้นเรื่องเนี่ยคือการหายตัวไปของกษัตริย์ลูนมิดการ์ดครับ พระราชาทิสแทนที่สาม ทำให้กัปตันเฮอร์แมน หัวหน้าองครักษ์ในคณะอัศวินลูนมิดการ์ดเนี่ยได้มอบหมายให้เซเลน หรือก็คือโคลนลอร์ดไนท์ในแลบสามเนี่ยหนึ่งในอัศวินของลูนมิดการ์ดครับ ไปสืบข่าว โดยสงสัยว่าไอ้รัฐสวอตวาลเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะว่าไอ้รัฐเนี้ยมันมีการทดลองที่แบบ การทดลองใต้ดินหรืออะไรทำนองเนี้ยนึกออกปะทดลองกับมนุษย์พวกนี้ครับ แล้วด้วยความที่รัฐสวอตวาวกับลุนมิดการ์ดเนี่ยมันไม่กินเส้นกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นภารกิจแทรกซึมไอเซเลนเนี่ยมันก็เลยตั้งทีมขึ้นมาครับ โดยประกอบไปด้วย หนึ่ง เซเลน ผู้เป็นพี่ชายแท้ๆของน้องแคทเธอรีน แล้วก็เป็นคนรักของ MargaritA หรือก็คือ High Priest สอง ก็คือ MargaritA High Priest สุดสวย สาม แคทเธอรีน นักเวท สี่ เอลเมส assassin ที่ถูกจ้างมาอารักขาแคทเธอรีนครับ ห้า ฮาวเวิร์ดช่างตีเหล็กพ่อหนุ่ม friend zone หลงรักเซซิลข้างเดียว และ หก เซซิลอาเจแห่งนักธนู ซึ่งทั้ง หก คนเนี่ยได้เร่งฝีเท้าเพื่อไปสืบข่าวที่ไลทาเซนครับ โดยอาณาจักรนี้เนี่ยมันจะมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งครับ ชื่อเลเคนเบอร์ซึ่งถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยมันคล้ายๆเวนเอนเตอร์ไพรส์ที่ค่อนข้างจะผูกขาดเมืองกอตแทมอะไรประมาณนั้นเลยครับ โดยบริษัทนี้เนี่ยมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ครับ นั่นก็คือการลอบทดลองโคลนนิ่งมนุษย์ ซึ่งไอการทดลองโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ยมันใช้สิ่งที่เรียกว่าเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เทียมครับ ถ้าเกิดว่าถามว่าไอเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เทียมนี่คืออะไร มันคือสิ่งที่เป็นพลังงานของโลก RO ครับ แล้วไอ้รัฐเนี้ยมันเสือกทำของเทียมขึ้นมาได้สำเร็จไง เพื่อนๆจำตอนเปลี่ยน high class ได้ไหม ก่อนที่จะไปเข้าห้องวาเกาะลอยฟ้า เราต้องติ๊กไอตัวกลมๆนั่นแหละครับ มันคือเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์ แต่ไอหัวใจที่มันอยู่ในรัฐสวอตวาลเนี่ย ไม่ว่าจะในเมืองจูโน่ที่มันพังไปแล้ว หรือว่าที่จะอยู่ในเนื้อเรื่อง BIO LAB เนี่ย มันคือเศษเสี้ยวหัวใจเทียมครับ ที่ไอบริษัทเลเคนเบอร์เนี่ยมันสามารถทดลองขึ้นมาได้สำเร็จ โอเค หลังจากที่ทั้ง หก คนเนี่ยได้มาถึงไลทาเซนนะครับ ก็ได้ถูกทหารของวูฟเชฟ วูฟเชฟก็คือหนึ่งในหัวหน้าของนักวิทยาศาสตร์บริษัทนี้เนี่ยแหละครับ หลอกล่อไปพักผ่อนแล้วก็วางยา จากนั้นเนี่ยไอตัว assassin เนี่ยมันก็ได้กรีดข้อมือตัวเองเพื่อไม่ให้แบบโดนยาสลบเล่นงาน แล้วก็ช่วยตัว wizard น้องแคทเธอรีนไว้ได้เพียงคนเดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยถูกจับไปขึ้นเขียงครับ และคนแรกที่ถูกผ่าตัดเอาเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เทียมยัดเข้าไปในตัวก็คือเซลิน เซลิน เซเลน เซเลน อะไรสักอย่างที่เป็น Lord Knight แต่การทดลองก็ล้มเหลวครับ ไนท์เนี่ยได้ตายแล้วก็ถูกย้ายไปห้องเก็บศพ แต่ไอตอนที่อยู่ห้องเก็บศพเนี่ยความปรารถนาอันแรงกล้าของเซเลน Lord Knight เนี่ยต้องการปกป้องลูกทีม ก็ได้ไปกระตุ้นทำให้เศษเสี้ยวหัวใจเทียมเนี่ยกลายเป็นแกนหลักของร่างกายไอตัวเซเลนไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเซเลนเนี่ยมันก็ได้สร้างร่างอวตารขึ้นมาครับ แล้วก็เอาร่างอวตารนั้นอ่ะบุกไปช่วยโซลิน หรือก็คือน้อง MargaritA High Priest นั่นแหละ จากถังทดลองที่มีน้ำแช่อยู่ แต่ว่าช่วยมาก็ไม่ทันละครับ น้องได้สิ้นไปเรียบร้อย ฉะนั้นเนี่ยไอตัวร่างอวตารก็เลยเอา MargaritA มาวางไว้ข้างๆศพของเซเลนที่ห้องเก็บศพ แล้วก็สลายหายไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยไอเศษเสี้ยวหัวใจเทียมเนี่ยก็ได้คืนชีพเซเลนขึ้นมาอีกครั้งครับ แต่ความทรงจำเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ คืนชีพนี่หมายถึงร่างโคลนร่างอวตารขึ้นมาใหม่นะ หลังจากที่เอลเมสเนี่ยช่วยเหลือน้องแคทเธอรีนออกมาได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยน้องแคทเธอรีนก็โดนจับไปอีกรอบนึง ซวยชิบหาย ทีนี้เนี่ยเมื่อเซเลนคืนชีพกลับมาอีกครั้งเนี่ยเขาก็ได้เดินไปทั่วนะครับ แล้วก็ได้พบเจอกับเอลเมส assassin คอร์ส ซึ่งที่จำเซเลนไม่ได้ก็ได้สู้กันเล็กน้อย จนในที่สุดเนี่ยทั้งคู่ก็จำกันได้นะครับ แล้วก็ได้เล่าเรื่องว่าแคทเธอรีนโดนจับตัวไปผ่าตัดทั้งคู่เลยออกตามหากัน แต่ก็สายไปแล้วครับ ในที่สุดพวกเขาก็พบกับแคทเธอรีน แต่ว่าแคทเธอรีนก็ได้ตุยไปแล้วเหมือนกัน จากนั้นเนี่ย Assassin คอสก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็ตุยตามไป ทีนี้ก็เหลือแค่พระเอกคนเดียวก็คือเซเลน หลังจากเดินเหงาๆครับ พระเอกของเราก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือฮาร์เวิร์ดที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังเคลื่อนย้ายร่างกันอยู่ได้นะ พอช่วยมาได้ปุ๊บฮาร์เวิร์ดที่เป็นพ่อค้าก็ได้บอกกับเซเลนไปว่าซีซิลก็โดนจับไปเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจเดินออกตามหาเซซิลอีกทีนึง แต่ว่าระหว่างที่เดินทางกันอยู่เนี่ยทั้งคู่ก็ได้พบเจอกับนิกเจม อีนิกเจม ไอ้บอสโคลนชั้นสองอะผู้หญิงอะครับ ซึ่งอีนิกเจมเนี่ยคือร่างทดลองร่างแรกของวูฟเชฟครับ ไม่มีประวัติของอีนิกเจมที่แน่ชัดครับ บางก็ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ บางก็ว่าเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งเอามากๆในยุคยุคหนึ่งครับเผื่อเพื่อนๆคุ้นแต่ว่านึกไม่ออก ไอตัวอีนิกเจมเนี่ยมันคือบอส BIO Lab ชั้นสองครับ เป็นบอสซอสหญิง sword หญิงนั่นแหละที่มันคล้ายๆกับด็อปเปอร์แต่เปลี่ยนเวอร์ชันเป็นผู้หญิงนะคลาสซอสเหมือนกัน แต่ว่าห่างกับด็อปเปอร์เนี่ยฟ้ากับเหวเลยเหมือนมาคนละรุ่นอ่ะอ่ะโอเค ไปกันต่อเลยครับผม และเซเลนกับฮาร์เวิร์ดเนี่ยก็ได้เจอกับอินิเจมแล้วก็สู้กันครับ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยสองรุมหนึ่งเอาไม่อยู่กลายเป็นหนึ่งรุมสองไป ทั้งคู่ก็เลยต้องหนีครับหนีก่อนเลย ทางด้านเซซิลเนี่ยที่เอาตัวรอดมาได้แต่แรกเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านกล้องวงจรปิดครับก็เลยมาช่วยสมทบ จากนั้นเนี่ยทั้ง สามคนก็หนีรอดจากเงื้อมือของอินิเจมไปได้ ไอตอนที่เซซิลหนีออกมาเนี่ยก็หยิบเอกสารติดไม้ติดมือมาด้วยครับ และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยครับ ทั้ง หก คนเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนถ่ายเศษเสี้ยวหัวใจยิมเมอร์เทียมเข้าไปในร่างกายเรียบร้อยแล้ว และไอ้ร่างอวตารที่พวกเขาใช้ออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งตายไปมากเท่าไหร่เนี่ยจิตใจสติปัญญาความนึกคิดเอาง่ายๆคือความเป็นมนุษย์อ่ะมันจะค่อยๆหายลงไปเรื่อยๆกลายเป็นเครื่องจักรสังหารไปในที่สุดพอทั้งสามได้รับรู้ความจริงแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะเปิดโปงความลับของการทดลองลับในเมืองนี้ออกไปนะครับและเซซิลเนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดไออีนิกเจมเนี่ยมันโดนโคลนนิ่งขึ้นมาเป็นจำนวนมหาศาลอ่ะจะทำให้ลูนมิดการ์ดอ่ะเกิดความไม่ปลอดภัยทั้งทีมเลยคุยกันว่าจะไปเผชิญหน้ากับวูฟเชฟโดยตรงเลยเพื่อจบเรื่องทุกอย่างให้ได้แต่ว่าผลปรากฏว่าทั้งสามคนเนี่ยสามรุมหนึ่งอ่ะเอาไม่ไหวกลายเป็นหนึ่งรุมสามแทนแต่ขณะนั้นเองไอ Assassin คอสแคทเธอรีนแล้วก็ MargaritA ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทันกลายเป็นทั้งหกคนเนี่ยได้เข้าปะทะกับอินิกเจมแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเซเลนก็สังเกตได้ว่าตัวอินิกเจมเนี่ยยังมีเศษเสี้ยวความทรงจำเหลืออยู่เล็กน้อยเขาก็เลยพยายามกระตุ้นจนทำให้หลุดจากการควบคุมของวูฟเชฟไปได้และไอ้จังหวะนั้นเองเนี่ยอินิกเจมที่ฟื้นสติมาได้แป๊บหนึ่งอ่ะก็หันไปสวบไอ้ตัววูฟเชฟแต่ไอ้วูฟเชฟดันไหวตัวทันไงมันใช้ Butterfly Wing หรือ Bee Wing เนี่ยแหละหลบหนีไปได้จากนั้นเนี่ยร่างของอินิกเจมก็ค่อยๆสลายพร้อมกับรอยยิ้มก็คือไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดเลยเนี่ยมันคือร่างอวตารทั้งนั้นเลยครับที่เกิดจากพลังของเซเซียหัวใจยิมเมอร์พอเรื่องราวเนี่ยคลี่คลายลงปุ๊บทั้งหกคนเนี่ยก็ได้รู้ความจริงอีกข้อนึงว่า ไอพลังของเศษเสี้ยวหัวใจเยเมอร์เนี่ยมันสามารถอวตารก๊อปปี้ร่างมนุษย์โคลนได้มากกว่าหนึ่งหรือก็คือ มันทำให้แลบสามเนี่ยมีมอนเต็มไปหมดเลยเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละและด้วยการที่เซเลนเนี่ยได้ทำให้อินิเจมคืนความทรงจำขึ้นมาได้นะครับทำให้ร่างอวตารทั้งหมดในสถาบันวิจัยเนี่ยหันกลับมาจัดการพวกทหารแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดแทนทางด้านวูฟเชฟเนี่ยมันก็เลยจำใจครับทิ้งห้องทดลองแล้วก็หนีหัวซุกหัวซุนไปด้วยความแค้นสุดขีดนั่นเองจากนั้นเซเลนก็ได้รวบรวมเอกสารแล้วก็ส่งม้าเร็วอย่างเปโกเปโกกลับไปที่พอนเทล่าครับเพื่อเปิดโปงแผนการลับความจริงในครั้งนี้และร่างโคลนนิ่งของทั้งหกคนที่เกิดจากเศษเสี้ยวหัวใจยีเมอร์เทียมก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสถาบันวิจัยนี้ต่อไปครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ BIO LAB นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้อรรถรสการเล่นเกม Ragnarok เนี่ยเพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับหวังไว้อย่างนั้นจริงๆนะการที่เรารู้ detail รู้ story อะไรพวกนี้ผมว่ามันเพิ่มความอินในการเล่นอยู่นะโอเคครับงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันยังไงก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย